การในวันที่เกิดเหตุนี้เราทำอะไรอยู่ในบ้าน
ช่วงเช้า ผมหลังละหมาดเสร็จแล้วก็ออกไปอยู่หลังบ้าน ที่ตลาดนะครับที่ตลาดแล้วก็ พอดีได้ยินเสียงระเบิด แล้วก็ได้ยินเสียงทหารบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยว ปกป้องตัวเองได้ ผมก็วิ่งออกมาจากหลังบ้าน ไม่กล้าออก
แล้วก็จากนั้นหลังจากนั้น กี่เดือนถึงเจ้าหน้าที่ถึงมาดำเนินการเรื่องเยียวยา
ประมาณ3 เดือน 3 เดือนแล้วก็นี่ผมเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ใกล้ที่เกิดเหตุ <coughs> ที่ว่าเยียวยาที่ สมควรได้ไม่ได้สมควรที่ไม่ได้ก็ได้ ทราบว่า ทางเจ้าหน้าที่ประเมินยังไง
เช่นบ้านตรงข้ามนี้เขาเสียหายอะไร
เขาเสียหายเครื่องซักผ้า2 เครื่องแต่ว่าเขาถามเขาบอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าเครื่องซักผ้าเขาเสียหาย แต่เจ้าหน้าที่ว่ามัน มี <coughs> มันเป็นไปได้หรือว่าเครื่องซักผ้านี้จะเสียเกี่ยวกับระเบิด
และข้างๆบ้านใกล้ที่เกิดเหตุที่บ้านเสียหาย
ข้างๆบ้านนี้บ้านเขา พังไปแถบหนึ่งแต่ว่าเจ้าของบ้านไม่ได้เยียวยา แต่ว่าเขาได้แค่ซ่อมบ้านอย่างเดียว แล้วอีกถาดหนึ่งก็ได้แค่คนเดียว อีกหลายๆคน ลูกเมียอะไรในบ้านก็ไม่ได้
แล้วที่บอกว่าคน บ้านที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุและกลับได้นี่มันเป็น
ห่างประมาณ70 เมตร ได้อะอีกหลังหนึ่งก็ประมาณ5 ห้อง5 ห้อง5 ห้องนั้นได้ แต่ว่าอยู่ห่างแค่ห้องเดียวนั้นไม่ได้ ข้างๆนั้นก็ไม่ได้
และสภาพจิตใจบ้านตรงข้ามกับที่เกิดเหตุนี้เป็นยังไง
เป็นแย่มากเลยเพราะว่าเขาเครื่องซักผ้าอะไรก็เขาก็เสีย เพราะว่าเขาเครื่องมือทำมาหากิน ของเขา
เคยไปคุยกับเขาไหม ว่าสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง
เคย สภาพเขา ย่ำแย่เหมือนกันต้องไปหาหมอหาอะไรเหมือนกันครับผม
แล้วอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่เร่งรัด เรื่องเยียวยาอย่างไรบ้าง
เพราะว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่
อยากให้เจ้าหน้าที่มา
เร่งรัด
เร่งรัด
ดำเนินการ
ดำเนินการ
เรื่องเยียวยา
เรื่องเยียวยาคนที่ไม่ได้หรือ สมควรได้หรือไม่ได้ สมควรที่ไม่ได้ก็ได้ <coughs> มันเจ้าหน้าที่ประเมินยังไง ประมาณการแบบไหน
ได้ข่าวว่าถ้าเกิดไม่ดำเนินการ ชาวบ้านเตรียมเดินทางไปร้องเรียนที่ไหน
ถ้าไม่ดำเนินการชาวบ้านจะรวมตัวไป ที่สบต.ครับผมโรงเรียนที่สบต.